อุ้ย อุ้มมาแบบเต็มๆนะครับ อือ อ่าขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบและก็ เอฟ ซี มัดสุบุสุขคนครับอยู่กับช่องนายรถไฟฟอร์ดอีกเช่นเคย ขอกราบสวัสดีนะครับไปทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก นายรถไถฟอร์ดไว้น้ำกันแล้วกันนะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องเขาไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่ายังต่อกันครับกับหน้างานเหมาของเราเหมือนเดิมครับ หน้างานเหมาสิบเอ็ดใบทองโอ้ยสวยมาแล้วพี่น้องโอ้ยพ้นทางพ้นๆออกมาเลย เนี่ยครับ อ่ากับหน้างาน ไล่ดินเลือบให้หน้าเหมือนเดิมครับ นี่ บอนใดมันโน้นมันสูงนะครับเอื้อนใส่เอื้อนหาได้ครับเอื้อนขั้นหนีไปตำออกรถพี่น้อง <laughs> นะครับผม อันนี้เป็น หน้าที่เจ้าของเพิ่นซื้อใหม่นะครับผม ซื้อจากพี่น้องนะครับ อ่า อันนี้ของเก่าเพิ่นนะครับผมนี่หน้าเดิมเพิ่น งานที่เกียรติอยู่นี่เป็นงานที่ซื้อใหม่นะครับกับฝากด้านบนขึ้นไปนะครับ ฝากอ่าคันหน้าขาวๆนะครับพี่น้อง เนื้อที่รวมทั้งหมดก็ห้าไร่นะครับ ตั้งเอาข้าวเดียวพี่น้อง เทื่อละ เครื่องบาทเครื่องบาทมาเอ้ย มากับทอสิ่งอีกเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนเหรียญเปลี่ยนหัวนี่แหละพี่น้อง <laughs> หาวดีขนาดพี่น้องเลย เสียงผมนี่ ได้การด้วยกันนะครับ อือไม่มีหมดนะครับ โอ้ สวดโก้โก้มาแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ย ป๊าบ อือ อึด จุดทน ต้องฟอร์ดครับพี่น้อง ความทนทาน ความอึดนะครับ <laughs> ตำนานนะครับที่ยังมีลมหายใจนะครับ ใส่ดีใส่ทนครับรุ่นนี้นะครับขายดิบขายดีเหมือนเดิมนะครับ ผู้ใดก็ต้องการนะครับผมณช่วงนี้นะครับต้องยกให้เพิ่นเลยนะครับผม สำหรับ ฟอร์ด หกสี่ศูนย์นะครับ ราคาก็ บ่มีตกเลยนะครับผม ราคายังสูงเหมือนเดิมนะครับ ขนาดว่ารถเข้าสามสิบปีแล้วเด้อนี่พี่น้อง ซ่อมง่ายครับดูแลง่ายนะครับ อะไหล่ทั่วไปเลยครับ หาง่ายง่ายครับพี่น้อง เอ้ย เอ้ย โอ้ย ตกก็ไม่ เสียบเข้าไป เอ้ย คักขนาดบาดนี้พี่น้อง เอ้ย อ่ะโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ